ไปดูบรรยากาศพิธีอัญเชิญพระพุทธรัศมีจำลองเนื่องในโอกาสสมโภชพระอารามครบหนึ่งร้อยปีวัดโพธิสมภรณ์พระอารามหลวง พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุดรธานีร่วมใจกันจัดพิธีอัญเชิญพระพุทธรัศมีจำลองและพระนิรันดร์องค์ประจำวัดจากสนามทุ่งศรีเมืองมายังวัดโพธิสมภรณ์พระอารามหลวงโดยได้รับเกียรติจากนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยนางนงลักษณ์สุนหัวนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธีพร้อมกันนี้ได้มีการแห่และการรำบวงสรวงกันอย่างพร้อมเพรียงเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจะอัญเชิญพระพุทธรัศมีจำลองและพระนิรันดร์ประดิษฐานภายในโดมเพื่อทำการสมโภชเนื่องในโอกาสสมโภชพระอารามครบหนึ่งร้อยปีวัดโพธิสมภรณ์พระอารามหลวง โดยในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้นะครับจะมีพิธีแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยหลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมส่วนในเวลา สิบเก้านาฬิกาพระสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธรัศมีจำลองและพระนิรันตรายองค์ประจำวัด ส่วนในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ทางวัดจะมีพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาสวัดโพธิสมภรณ์พระอารามหลวงพร้อมจัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สายกรรมฐานจำนวน ห้าสิบ รูปและช่วงค่ำรับฟังพระธรรมเทศนาจากหลวงพ่ออินทวายณวัดโพธิสมภรณ์พระอารามหลวง
อัญชุลี และวันทาวา ล่องมาลอยไป ในวัฏฏะ ต้อง ต้องดิ้นรนต้องทุกข์ทน